โปรดให้อภัยเราด้วยนะ ที่ทำร้ายเจ้าไปแบบนั้น ที่ทำไม่ดีกับเจ้า อภัยให้ด้วยเถอะ
อภัยงั้นเหรอ เจ้ามาขออภัยข้างั้นเหรอ ทำไม
ใช่โกมาลินี
เจ้าโกหก บอกมาเดี๋ยวนี้ว่ามาทำอะไรที่นี่
เออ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 พวกเรา มาที่นี่เพื่อจะเอาเขี้ยวของเจ้ามาคืนนะโกมาลินี เออพวกเรา รู้สึกละอายใจมากเนี่ย
ใช่แล้วท่านทำให้ข้าเจ็บปวดจริงๆท่านราเขา แต่ว่า ข้าก็ยังคงเชื่อใจท่านต่อไปแม้จะเป็นอย่างนั้นก็ตาม
ข้ารู้ว่า ตอนนี้เจ้าคงเจ็บปวดจากบาดแผลที่ได้รับใช่ไหมล่ะ เจ้านั่งก่อนเถอะ เดี๋ยวข้าจะรักษาแผลให้เองนะ ไว้ใจพวกเราได้เลยนะ พวกเราจะไม่ทำร้ายเจ้าอีกต่อไปแล้วล่ะ นี่คือผ้าคลุมสมานแผล ผ้านี่จะช่วยให้บาดแผลของเจ้าหายได้เร็วขึ้น นั่งก่อนเถอะ รับไปสิ หวังว่าเจ้าจะอภัยให้พวกเรา กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะโกมาลินี มันไม่ยุติธรรมกับเจ้าเลย
โกมาลินี เจ้าดูดพิษออกจากตัวข้าจนหมดนะแล้วก็ช่วยชีวิตข้าเอาไว้ ข้าคงจะเป็นหนี้บุญคุณของเจ้าตลอดไป เอ่อ โปรดอภัยให้ข้าด้วยเถอะนะ ข้าเองก็เคยทำไม่ดีกับเจ้าเอาไว้ มันเป็นเพราะว่าเออ ข้าไม่ได้รักเจ้าจริงๆนะ ข้าทำไปเพราะว่าอยากช่วยมหาราณี และพารุณให้ปลอดภัย แต่ว่าครั้งนี้เชื่อข้าเถอะ ข้าไม่อยากทำให้เจ้าเจ็บปวดอีกต่อไปแล้วจริงๆ
นางให้อภัยเราแล้วจริงๆหรือเปล่านะ ยังไม่ได้ตอบคำถามของเราเลยอะ
ไม่ไม่ไม่ จะชุบชีวิตนางขึ้นมาง่ายๆแบบนี้ไม่ได้หรอก ถ้าทำแบบนั้นนางก็จะฟื้นขึ้นมาทำแบบเดิมอีก บงการข้าทุกอย่าง ข้าน่ะ ไม่อยากทำตามคำสั่งใครอีกต่อไปแล้ว แต่ว่าจะให้นางรู้ เรื่องนี้ไม่ได้เด็ดขาด
ว่ายังไง
เอา
เจ้าจะว่ายังไงล่ะมาริกา
เอา มาตา ท่านเรียกพูดผีออกมาได้ และก็มีมนต์ดำมากมายเลยใช่ไหม เออเออข้ากำลังคิดเรื่องนั้นอยู่ มาตา มันทำยากมากไหม และถ้าข้าเอ่ออยาก จะลองฝึกฝนดูบ้างล่ะได้หรือเปล่า
ไม่ไม่ เจ้าทำไม่ได้หรอกมาทรมานมากเลยนะเจ้าจะต้องบำเพ็ญทุกกิริยา โดยไม่กินไม่นอนอย่างยาวนานชลามาริกา ต้องออกไปนอกเมืองเหน็บหนาวกับสายฝนทนทานกับความร้อนอดทนกับความหิวกระหายของการบำเพ็ญทุกกิริยาขั้นสูงสุดเจ้าไม่มีทางทำแบบนั้นได้หรอกมาริกาและยิ่งไปกว่านั้นเจ้าเป็นคนไม่มีความอดทน
พวกท่านมาอยู่ที่นี่กันแล้ว ข้าอยากจะคุยเรื่องสำคัญสักหน่อย
เออใช่แล้วล่ะ เราต้องมาคุยกันว่าจะเดินทางไปยังทิศทางใดต่อจากนี้น่ะใช่ไหมเชิญเลยพารุณ
เห็นแล้วใช่ไหมทุกคน ว่าราณีปีศาจไม่ยอมออกมาสู้กับเราด้วยตัวของนางเองแต่ว่า นางจะส่งลูกสมุนมาสู้กับเราแทน พวกเจ้าว่ามันน่าสงสัยไหมล่ะ ใช่
ใช่ใช่ใช่เป็นเพราะอะไรนะ
เพราะอะไร
ไม่เข้าใจ
จริงด้วย ทำไมนางไม่ออกมา แล้วจับเราเข้าคุกไปล่ะ
ได้ยินมาว่าหลังจากเป็นปีศาจเต็มตัว มานิมาริกาจะได้รับพลังมาทั้งหมด ดังนั้นหลังจากสังเวยข้า นางน่าจะได้รับพลังนั้นมาทั้งหมดแล้ว แต่ว่า มันจะเป็นไปได้ไหมว่านางยังไม่ได้รับพลังมาทั้งหมดแล้วจริงๆ หรือว่านางกำลังยุ่งอยู่กับการรวบรวมพลังทั้งหมดเอาไว้ หรือไม่นางก็คงไม่กล้าจะมาสู้กับพารุณด้วยเหตุผลอื่นที่เรายังไม่อาจรู้ได้
ก่อนที่มานิมาริกาจะส่งลูกสมุนคนอื่นมาอีกเนี่ย เราควรบุกโจมตีเมืองสุริยะนาคาก่อนนะจะมัวนิ่งเฉยและให้โอกาสนางปีศาจนั่นอีกรอบไม่ได้โดยเด็ดขาดเลย
ท่านเสนาบดีพูดถูกแล้วล่ะ ก่อนที่มานิมาริกาจะมีพลังไปมากกว่านี้ เราควรจะบุกโจมตีเมืองสุริยนาคาก่อน จะปล่อยให้ศัตรูของเรามีกำลังมากขึ้นกว่านี้ไม่ได้นะ
อีกอย่างนะพารุณ เราควรบุกสุริยะนาคาก่อนรุ่งสางวันพรุ่งนี้
ถูกต้องแล้วล่ะท่านเสนาบดี พวกท่านคิดว่ายังไงบ้างล่ะ
เออ อยากจะพูดอะไรกันหรือเปล่า พูดออกมาได้เลยนะไม่ต้องเกรงใจ
มหาราณีไม่ว่ายังไงพวกเราก็จะอยู่ข้างท่าน เราจะทำตามคำสั่งของท่านทุกอย่าง แต่ท่านลองคิดดูสิสุริยนาคาถูกล้อมไปด้วยพวกปีศาจมันเฝ้ายามกันอยู่ทุกที่เลย มนุษย์ธรรมดาอย่างเรานี่จะไปสู้พวกมันได้ยังไงกัน
ชีวิตของผู้บริสุทธิ์จะต้องล้มตายนะท่าน ถ้าเราบุกไปตอนนี้มีหวังพวกมันกินเราทั้งเป็นแน่เลย
ที่พวกเขาพูดมันก็ถูกนะ มนุษย์ธรรมดาอย่างพวกเราจะไปทำสงคราม กับพวกปีศาจได้ยังไงอ่ะไม่ไม่เป็นไปไม่ได้หรอก
ไม่มีเวลามากขนาดนั้นหรอกนะ ต้องทนฟันฝ่าพายุทะเลทรายร้อนระอุ ความหิวโหยของการบำเพ็ญทุกกริยา อีกอย่าง พารุณและพวกก็คงกำลังเตรียมตัว มาบุกสุริยนาคาได้ทุกเมื่ออีกด้วย การออกจากเมืองสุริยนาคาในตอนนี้คงจะเป็นเรื่องงี่เง่า แต่ว่า อา เออ มาตา ท่านก็รู้นี่นามาตา ว่าข้าทำอะไรไม่ได้ถ้าไม่มีท่านช่วย สิ่งที่ข้าทำในวันนั้น ช่างไม่ยุติธรรมเอาซะเลย ข้าอยากจะชดใช้ความผิด ในวันนั้น ข้าคงสติหลุดไปจริงๆได้โปรดกลับมาเถอะนะท่าน อภัยให้กับข้าด้วย กลับมาเถอะนะมาตา
จงสังเวยเส้นผมของข้าให้เปลวไฟซะ สำนึกแล้วสินะมาริกา ว่าเจ้าอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีข้าคอยช่วยเหลือเจ้า
ใช่แล้วล่ะมาตา
อืม ฟังนะมาริกา แม่ของเจ้าเป็นเพื่อนกับข้า ข้าให้สัญญานางเอาไว้ ว่าข้าจะคอยปกป้องเจ้าจากภัยอันตราย นอกจากนี้ยังให้สัญญาว่า ถ้าเจ้ามาขอความช่วยเหลือจากข้าเมื่อไหร่ ข้าจะไม่ปฏิเสธเด็ดขาด และก็บอกข้ามาได้แล้ว ว่าเจ้าอยากให้ข้าช่วยอะไรเหรอ เร็วเข้าสิบอกข้ามา ว่าเจ้า อยากจะได้อะไรในครั้งนี้ จงบอกข้ามาเดี๋ยวนี้
ข้าจะเอาชีวิตคนบริสุทธิ์มากมาย ไปเสี่ยงไม่ได้เด็ดขาด ต้องรีบหาวิธีที่จะเอาชนะศัตรูได้โดยที่ ไม่ต้องเอาใครเป็นเดิมพัน ต้องคิดหาวิธีอื่นแล้วล่ะ
เออ เจ้าคิดอะไรอยู่เหรอ
ถูกแล้วล่ะท่านแม่ มนุษย์อย่างเราคงไม่สามารถเอาชนะพลังของปีศาจได้ เราจึงไม่ควรไปเปิดศึกกับพวกมันโดยตรง แต่ต้องแอบลอบซุ่มโจมตี แบบนั้นจึงจะมีหวัง
แต่ว่าเจ้าหญิงเราไม่ใช่ทหารนะ จะไปฝึกใช้อาวุธแล้วเอาชนะปีศาจได้จริงๆอย่างนั้นเหรอฮะเจ้าหญิง
เราจะหลีกเลี่ยงการปะทะกับพวกมันแบบซึ่งซึ่งหน้า ต้องลอบเข้าโจมตีอย่างลับๆเท่านั้น พวกมันไม่เห็นเราได้ยิ่งดีนะ
ยิ่งพวกเราแอบเข้าไปอย่างแนบเนียนเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น ไม่ต้องเอาชีวิตของพวกเราไปเสี่ยงอีกด้วย
ดีที่ว่าข้าจำแผนที่ของเมืองสุริยนาคาได้ขึ้นใจแล้วล่ะนะ คงจะแอบเข้าไปซุ่มโจมตีได้อย่างง่ายดาย เทียบกับพวกมัน ที่ไม่รู้แผนที่ดีเท่ากับเรา พวกมันยังไม่คุ้นเคยกับถนนหนทางของเมือง เรื่องนั้นจะทำให้แผนการของเรามีแววสำเร็จมากขึ้นแน่
ถ้าเราสามารถดูความเคลื่อนไหวของพวกมันได้ คงจะทำงานได้ง่ายขึ้นมากๆเลยล่ะ
เรารู้ความเคลื่อนไหวของพวกมันนะ
จริงเหรอ ใช่ พวกมันช่วยกันเฝ้ายามรอบๆเมืองเอาไว้ตลอดทั้งคืน ระหว่างนั้นก็จะข้ามไปไปมาๆบริเวณแม่น้ำอัญชนา และ
มาสิ ท่านกลับมาแล้ว ข้าก็ไม่กังวลแล้วล่ะ ฮะ ชีวิตข้าคงจะปลอดภัยแล้ว
อืม พิธี
พิธีเหรอ
ใช่ พรุ่งนี้ข้าจะประกอบพิธีเพื่อช่วยชีวิตเจ้าไว้ แต่เจ้าจะต้องตัดสินใจว่า จะเอาวิญญาณตนเองไปไว้ที่ไหน เจ้าอยากจะเก็บวิญญาณของตนเองเอาไว้ที่ไหนมาริกา
เออข้าสงสัยว่าเออที่ไหน ถึงจะปลอดภัยมากที่สุดอย่างนั้นเหรอ เราจะเก็บมันเอาไว้ที่ไหนไม่ได้นอกจากที่ ที่ไม่มีใครหาเจอ ที่ที่ไม่มีทางถูกค้นพบได้อย่างแน่นอน ไม่ ไม่ใช่ที่นี่ มาเถอะมาตา ราตรีด้วย
ที่นี่คือที่ไหนมาริกา
ที่นี่คือห้องเก็บสมบัติของข้าเอง มาสิ มาตา
เฮ้ย ชีวิตนี้ค่ะไม่เคยเห็นสมบัติมากมายเท่านี้มาก่อนเลยอะ
เก็บไว้ที่ไหนกันนะ ไปอยู่ที่ไหนกันนะ ข้าจำไม่ได้เลย พระเจ้า เอาไปไว้ที่ไหน ทำไมจำไม่ได้กันล่ะ ยังไงก็ต้องหาให้เจอ อยู่ที่ไหนกันนะ อืม
เข้าใจกันดีแล้วใช่ไหม
เข้าใจแล้วเจ้าหญิงแจ่มแจ้งเลยไม่มีปัญหา
ไม่ต้องห่วงนะ
ไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วง
ถ้ามีใครไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามได้เลยนะ ไม่ต้องลังเลกันนะ มีปัญหาอะไรก็พูดได้เลย
ไม่ต้องห่วงเจ้าหญิง
เราเข้าใจทุกอย่างนะไม่ต้องห่วงแล้วไม่ต้องห่วง
เลยจริงๆนะไม่ต้องห่วง
ข้าไม่กลัวอีกต่อไปแล้ว พวกเราชนะได้แน่นอน เราจะไปเอาสุริยะนาคาคืนมากัน